คนแอบปีนกระไดอยู่อะ กระจกบานนั้นผมแบบกลัวมันจะมีคนแอบอยู่อะ ผมเอาปืนยิงเลยได้ปะ
ไม่ต้อง
ไม่ไม่ไม่มันอยู่ฝั่งนี้อยู่กับผม
โอเคโอเคโอเค
มันย่องอยู่ข้างๆกันเลย
พี่
ไอ้ดูอยู่ตรงนี้อีกโอ้โห
พี่น่าจะสโคปสไนมาสัตว์คอ เล่นไกลได้เลยมือเนี้ย
มันหยุดวิ่งแล้วอ่ะเดินมากไม่ได้มันจะมีเสียง ต้องให้คนทำเสียงดัง
ตัวโผล่
ตะเลดเหรอ เอาโดนกับดักตัวเอง
สวยพี่
ๆไม่ไม่พี่เหยียบกับดักมันเกือบตายน่ะ
อ๋อเหรอ
ดีว่ามียากันพิษ
โอ้ยเกือบตายเหี้ย
อยู่บ้านหลังนู้น
พี่ไปเล่นแล้วนะ
เห็นแล้ว
เสลดกระสุนสลักด้วย ดีนะปาแฟลชใส่มันก่อน โอ้ยดูมันวางแถบเกือบเหยียบซ้ำแล้วไหมล่ะ
แม่งเล่นยากว่ะ มันแม่นกว่าปืนผมกระสุนช้าไอ้เหี้ย
<coughs>
อุ้ย
ดันหนึ่ง พี่ดันเลย
ขึ้นทางไหนได้บ้างเนี่ย อุ้ยสเลด
ของเราเปล่าเสด็จ
เรื่องของเรา ล่วงหนึ่ง
สวยพี่
หลัก
พี่พี่ด่วนเลยด่วนเลยมันเหลือคนเดียวแล้ว วินฟิลวินฟิล
ผมเข้าทางไหนแล้ว
สวย เดี๋ยวต้องได้ได้ตัวแหละ
ฮัลโหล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  test ฮัลโหล test test ฮัลโหลฮัลโหล
ไม่ใช่พี่ว่าพี่ว่าเสียงเขาเบา ไม่น่าจะที่ใหม่หรอก
มาแล้วพี่ตีนปะ
ตรงไหนอะ
น่ะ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 
ได้ยินไหมครับ ยังยังยัง
เห็นปะ
โอเคแล้ว เดี๋ยวรอมันข้ามน้ำก่อนนะ
สองหัวได้นะไม่ชี้อ่ะ ได้ได้ได้ไม่ชี้ยิงเลย
ได้ได้ยินดังไหมครับ
แล้วเนี่ยดังสุดเลย
โอเคโอเคแล้วพี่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 ยิงก่อนผมผมตามบอกผมได้ตัวไหน
โอเค
เอาแม่ชี
รอซ้ายปะรอซ้ายปะรอซ้าย
เฮ้ยตายเลยว่ะ
เฮ้ยพี่โอ้กำลังจะยิงเลยผมยิงไปสองนัดแล้ว เอ้ยเอ้ยปืนดีมายืมหน่อยดิ เข้าบ้านเข้าไป สวย
เจอยิงทะลุเข้าไป
ไอ้เหี้ยผมแม่ง
เช็คดิเช็คดิ
ยิงขัดลาก ได้ได้ได้ มีอีกสองคนข้างหลังมาด่วนเลย สองคนฝั่งนู้น พี่เข้าไปเก็บบอลตี้ในบ้านไหมเล่นในบ้านไหม
แต่ว่าสองคนนี้คนละตี้กันเลยว่ะ
พี่หน้าเลย
เฮ้ยตัวเดิมว่ะ
สวย ในบ้านในบ้าน
มันเป็นที่เดียวกันมันชุบเพื่อนขึ้นมาว่ะ
เหี้ยเอ้ยกำลังจะปันเลย พี่ไม่แบ่งผมบ้างวะไอ้ขี้นิดเดียวเองไอ้สัตว์แบบเสียงจริง
อ้าวหมด <laughs> ในบ้านนี้ล้มอีกศพหนึ่ง
เหี้ยกำลังจะฟันแล้วผมชอบลั่นเว้ยเปลี่ยนมีดชอบกด E ไอ้สัตว์ แม่งเป็นเหี้ยอะไรวะนิ้วกู เซ็งจริง